รางวัลและดอกไม้นะคะได้แก่ศิลปินวงค็อกเทลและพิจิกาค่ะขอเชิญเวทีเลยค่ะ
และขอเชิญคุณกอล์ฟนะครับ Fucking Hero นะครับเจ้าของรางวัลเพลงยอดเยี่ยมครั้งที่ 7 ปี 2552 นะครับ ขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลครับ
อีก2รางวัลเท่านั้นนะคะสำหรับวงการแสดงไทยใช่แล้วค่ะ ปีที่แล้วคุณก๊อฟก็ทำผลงานไว้ดีมากๆเลยนะคะเพลงยอดฮิต ราตรีสวัสดิ์ของเรานั่นเองค่ะได้รับรางวัลไปเลยสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่8นะคะ ปีนี้ต้องรอดูกันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลสาขาเพลงยอดเยี่ยมนะคะสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่9ในปีนี้ค่ะ และตอนนี้ไปดูกันเลยไหมพี่เอก
เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ 5 รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลครับผม
รางวัลเพลงยอดเยี่ยมมีเพลงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ พระอาทิตย์ทรงกลดศิลปินสล็อตแมชชีนสังกัด Sony Music Thailand สวนดอกไม้ศิลปินสล็อตแมชชีนสังกัด Sony Music Thailand
แม้เวลาโลกจะหมุนเปลี่ยนไป
น้ำพริกถ้วยเก่าศิลปินชาวรัฐเฟื่องอารมณ์สังกัดรถไฟดนตรี
ความรักยังสดใส ยังรักเธอ ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย
กากากาศิลปินปามี่อีฟปานเจริญสังกัด GMM Grammy เพียงศิลปินเราระบายสังกัด Spicy Big
เมื่อกี้แอบเห็นพี่เมย์เฟื่องอารมณ์นะคะ เชียร์ใหญ่เลยนะคะคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ของเราเอาเป็นว่าปีนี้นะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสาขาเพลงยอดเยี่ยมได้แก่ เพลงน้ำพริกถ้วยเก่าชรัตน์เฟื่องอารมณ์ค่ะ จะบอกว่าถ้าปีนี้คุณชรัตน์ไม่มาเดี๋ยวให้พี่เมย์มารับแทนได้นะคะ
มาครับมาครับ
มาค่ะ
เห็นหน้าแล้วงงๆน้องเมย์ ครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลที่ให้นะครับแล้วก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ ทำงานมาในวงการนี้มาก็ ไม่รู้กี่ปีแล้วจำไม่ได้ช่างเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วขอบคุณน้องเมย์ด้วยอุตส่าห์เชียร์กันเต็มที่ขอบคุณก๊อฟอนุกูลนะครับที่เป็นคนบริษัทนี้ให้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาวันนี้มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสหัสเฟื่องอารมณ์นะคะ
ครับผมนะฮะมาถึงรางวัลสุดท้ายนะฮะในการประกาศช่วงเพลงไทยสากลนะครับรางวัลสาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมครับ
และสำหรับผู้เชิญรางวัลและดอกไม้นะคะได้แก่คุณเต้วิศรัตน์ค่ะและนิวจิ๋วค่ะ
และขอเชิญวง Richman Toy อีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ้าของรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมครั้งที่ 7 ปี 2552 เป็นผู้มอบรางวัลครับ
ตื่นเต้นนะคะรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมจะตกเป็นของใคร
ครับ
หลายแนวทีเดียวนะคะเดาไม่ถูกเลยค่ะ และตอนนี้นะคะไปดูกันเลยนะคะสำหรับผู้เข้าชิงทั้ง5ท่านค่ะ
อัลบั้ม 5 ศิลปิน ปามี่ อีฟ ปานเจริญ สังกัด GMM Grammy อัลบั้ม We Swim From the River Into the Sea ศิลปิน เราระบาย สังกัด Spicy Beats อัลบั้ม Color in White ศิลปิน 25 Hours สังกัด Believe Record อัลบั้ม Colorification ศิลปินวง Friday สังกัด Spicy Disc
สาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมได้แก่ วง Slot Machine จาก Sony Music Thailand
ซ้ำรอยปีที่แล้วมาก Richmond Toy มอบให้เลยค่ะ
รับ double
รับ double เลยค่ะ ด้วยนะคะ จะได้มีแรงและกำลังใจนะคะทำผลงานดีๆต่อไปนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ ขอเชิญกลับมาเชิญน้อยด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่ ให้รางวัลนี้กับพวกเรานะครับขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณพี่เจมนทนครับขอบคุณ Sony Music นะครับที่ เป็นครอบครัวที่ กว่าเราจะทำงานออกมาได้ชิ้นหนึ่งก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ เรียกว่า Sony นี่ก็ เข้าใจในวิธีการทำงานของพวกเราก็ ยังไงขอบคุณทุกๆคนครับแล้วก็เราจะทำเพลงต่อไปเพื่อที่อยากให้ทุกๆคนที่ฟังแล้วมีความสุขขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ Slot Machine นะคะและขอบคุณ The Richmond Toy ด้วยนะคะสำหรับศิลปินคุณภาพของเราทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็ต้อง
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ
ครับ ครับแล้วผมกฤษศรีพงษ์เสนนะครับขอบคุณคุณเอกธิดานะฮะแล้วก็ น้องวุ้นเส้นนะครับขอบคุณมากนะครับ ทำไมฮะ
และที่สำคัญนะคะ
ผมพูดอะไรผิดนะฮะ
คุณพูดถูกต้องเลยค่ะและที่สำคัญเขาเป็นคนแต่งตัวได้เข้ากับธีมในวันนี้มากนะคะ
ครับ ครับ
ชุดที่ใส่ถ้าไม่ใช่เขาใส่ก็ไม่มีใครกล้าใส่แล้วนะคะ
Colorful นะครับ
ดอกทั้งตัวเลย
ครับเขาหรือชุดครับ
รวมกัน
ขอบคุณมากครับ เราเข้างานเลยไหมฮะ
เราช่างเป็นพิธีกรที่มืออาชีพจริงๆเลยนะคะ
ครับ
กัดพิธีกรก่อนที่หน้าเราด้วยนะคะและพิธีกรต่อจากเราด้วยคิดว่าคงจะไม่เว้นเช่นกันนะคะ
ได้ ครับ
วันนี้เนี่ยเรานับหน้าที่ในการประกาศผลรางวัลในช่วงของภาพยนตร์แต่ก่อนที่เราจะประกาศรางวัลในช่วงภาพยนตร์แน่นอนค่ะว่าก็จะมีศิลปินที่จะมาสร้างความบันเทิงในช่วงนี้ผู้ชายคนนี้มีเสียงอันเป็นเอกลักษณ์แต่งเพลงเองมีกีตาร์ไปไหนมาไหนตัวเดียวขึ้นคอนเสิร์ตได้แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับสแตมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสแตมนะครับคุณจำผมได้ไหม วันนี้เราได้รวมดาราซุปเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทย คุณคือขวัญใจของประชาชน ส่วนข้างๆสองข้างนั้น เป็นแฟนคลับ AF และเดอะสตาร์ มากันมากล้น ไม่ว่าทำอย่างไร ไม่ว่าจะพยายามจะหา ป้ายไฟ เท่าไร มันก็ไม่มีของผม
ผมจะร้องเพลงต่อไปนะครับขอเอครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมแต่งขึ้นมา ด้วยคำถามหลายๆอย่างครับทำไมคนเราต้องอยู่ด้วยกันจนกระทั่งแก่เฒ่า ทำไมเราต้องใส่สูทมางานรับรางวัลแบบนี้ ทำไมถึงคนพวกนี้ถึงถือป้ายไฟกันแม้จะหนักหนาขนาดไหน ทำไมคุณถึงรักโตโน่ขนาดนี้ ทำไมคุณถึง จะพูดชื่อทุกคนมันก็จะเยอะไปนะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปเลยแล้วกันครับ จะลองละ ผมสรุปเลยแล้วกันครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน
ยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที ร้องหน่อยร้องตามครับ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้
คนดูร้อง พอเลยพอเลย พี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ดาราไม่ร้องเลยครับ โอเค
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
กัน
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ผมมีงบประมาณไม่มากนะครับผมมีเปียโนคนเดียวครับคุณสมิธจากกรุ๊ปไรเดอร์ครับ ไม่มีมือกลองครับแต่เราจะตบมือไปด้วยกันครับ
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกได้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า
ดีมาก
บอกรักเธอจนกว่า
หมอโอ๊คดีมากครับ
เธอนั้นจะยอมเธอคือ
ไม่เคยฟังแน่ๆ
ให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ
แต่หยุดปรบมือได้แล้วครับตอนนี้จะเริ่มจังหวะอยู่นะครับ
เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ปรบมือได้ครับขอบคุณมากครับ Thank you
มันคงเป็นความรัก
และเพลงก็จบลงไปอย่างสั้นๆ
และมันคงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก ที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกันและไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไร วันนี้เรามารวมกันที่งานคมชัดลึกครั้งที่9แล้วใช่ไหม มันคงเป็นความ รัก Thank you.